คลิปนี้นะครับแอดจะมาอัปเดตความปังของน้อง BAMBAM กันครับเพราะล่าสุดเองทางสำนักข่าว NAVER สำนักข่าวใหญ่ของเกาหลี ได้มีการสำรวจถึงทิศทางผลงานเพลง K-POP ที่เติบโตไวอย่างมากในปีที่ผ่านมา และเขาก็ได้พูดถึงในปี 2023 ว่าทิศทางจะเป็นอย่างไรบ้าง แต่แล้วก็มีการให้ผู้บริหารในวงการบันเทิงมากกว่า 33 ท่าน ได้มาร่วมโหวตศิลปิน K-POP ที่พวกเขาคาดหวังในผลงานที่จะเกิดขึ้น และกระตุ้นอุตสาหกรรมเพลงบันเทิงในเกาหลีให้เป็นที่พูดถึงในวงกว้าง โดยได้ให้โหวตนะครับ 1 ท่านต่อ 2 กลุ่มศิลปินด้วยกัน และจากผลสำรวจนี้เองก็ทำเอาเซอร์ไพรส์มากๆเลยครับ เมื่อในรายชื่อศิลปิน K-POP แถวหน้ามากมาย หนึ่งในนั้นก็มีชื่อของน้อง BAMBAM อยู่ในนั้นด้วย ไม่แปลกใจจริงๆครับ เพราะปีที่ผ่านมาน้อง BAMBAM มีผลงานยอดเยี่ยมมากมาย และทำให้วงการเพลง K-POP เป็นที่รู้จักไปทั่วโลก ไม่ว่าจะเป็นการได้เป็น Global Ambassador ให้กับทีมบาสเกตบอลอย่างทีม Warrior จนได้ขึ้นป้ายบิลบอร์ดใหญ่กลาง Times Square และก็ยังได้ร่วมแสดงงานคอนเสิร์ตในต่างประเทศด้วย ทั้งไทยและก็ฟิลิปปินส์ รวมถึงผลงานอันโดดเด่นมากๆ ที่ทำให้คนเกาหลีรู้จักกับน้อง BAMBAM เพิ่มมากอย่างก้าวกระโดด จนกลายเป็นที่ต้องการในการเชิญน้องไปร่วมรายการวาไรตี้ต่างๆ อีกมากมายกับรายการ Transit Love จนทำให้แผนการปล่อยผลงานอัลบั้มเดี่ยวชุดที่ 3 BB3 ต้องเลื่อนออกไปอย่างไม่มีกำหนด เพราะยังไม่มีตารางเวลาที่ให้น้องได้โปรโมทผลงานอัลบั้มใหม่อย่างจริงจัง และนี่เองครับก็เป็นเหตุผลที่ทำไมระดับ CEO ในอุตสาหกรรมบันเทิงเกาหลีถึงเลือกจับตาดูน้อง BAMBAM ที่จะขับเคลื่อนวงการเพลงเกาหลีในปี 2023 นี้ แอดบอกเลยนะครับว่าปีนี้น้อง BAMBAM ปังแน่นอนครับ ถ้าอะไรลงตัวเมื่อไหร่ได้ปล่อยผลงาน BB3 มานะครับ World Tour ของน้องก็ตามมาติดๆอย่างแน่นอน และนี่ก็เป็นข่าวสารอัปเดตความปังของน้อง BAMBAM นะครับ ที่แอดได้นำมาฝากกันในคลิปนี้ สุดท้ายก็ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆ สวัสดีครับ